คุณชี้ให้ผมดูได้ไหมว่าคุณเดินมาอย่างไร กว่าหนึ่งปีนะ เขาพูดเบาๆ ก้มลงมองแผนที่ มือของเขาค่อยๆ ลากไปช้าๆ เส้นทางลงใต้ ตั้งแต่ส่วนในของมองโกเลียไปยังฮ่องกง จากที่ที่หนาวเย็นและแห้งแล้ง มีผู้คนกระจุกตัวเป็นหย่อมเล็กๆ มือของเขาลากผ่านไปเมืองที่แออัดด้วยผู้คนในที่ราบตอนกลาง และวกขึ้นไปทางทะเลจีนใต้ บนแผนที่นั้น เขาชี้ที่สีต่างๆ ตั้งแต่ที่ว่างเปล่าในตอนเหนือ สีเนื้อและสีเหลือง สีเทาที่บ่งบอกแนวภูเขา จากนั้นก็เป็นสีเขียวซีดๆ และสีฟ้า ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ของเสฉวนและฮูนาน และผ่านลงมาทางใต้ หน้าอกของซุงไซกระเพื่อม เขาระบายลมออกมาช้าๆ ด้วยความคิดถึง เขาปลดกระดุมกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตและดึงเศษกระดาษออกมา ฉันเขียนเมื่อคืนนี้ เขาอธิบาย เรื่องราวการเดินทางของฉัน น้ำตากลบเบ้าตา แต่เขาก็กล้ำกลืนมันไว้ได้ เขาสั่นศีรษะแล้วว่า ฉันสัญญาว่าจะเล่าให้คุณฟังทุกอย่างที่ฉันเห็น แต่เสียใจนะ จอร์จี้ ฉันทำไม่ได้ มันเล่าไม่ได้ แปลกนะ ความจำของฉันเหมือนลมที่ผ่านไป ฉันจับไม่ได้ เขาเอาฝ่ามือรีดกระดาษให้เรียบ สิ่งที่เขาเขียนไว้ที่ผมนำมาแปลในเวลาต่อมา เป็นร้อยแก้วที่มีลักษณะเหนือจริงและเป็นประวัติส่วนตัวที่ประทับอยู่ในความทรงจำ เป็นความฝันที่กำลังจะเลือนหาย เขาเริ่มอ่านตัวหนังสืออันงดงามที่เขียนไว้ด้วยหมึกสีดำ ลมจากทิศเหนือ ลมที่ชวนโศกไปกับเราด้วย เมื่อเราต้องพรากจากปูจือ ใบหน้าของอาจารย์ประทับไว้ด้วยความทุกข์ของพวกเรา ด้วยวิญญาณที่หลับใหล ฉันฝ่าฟันไปบนถนน ภูเขาและแม่น้ำเปลี่ยนสีไปเสียแล้ว บ้านเกิดเมืองนอนของฉันเป็นปัญหาให้ขบคิด ในช่วงเวลาแห่งความหิวโหยและทุกข์ทรมาน ฉันยังก้าวเท้าย่ำไปตามแสงเดือน เป็นสิ่งเดียวที่ชโลมใจภิกษุรูปนี้ การเดินทางของฉันยังคงดำเนินต่อไป ฉันออกจากซีอัน นครหลวงแต่สมัยโบราณ ออกทางประตูแห่งด้านตะวันตก ใจของฉันทะยานไปกับเมฆ สหายในการเดินทางของฉันคือฝันอันหนาวเย็น ความหนาวทวีความรุนแรง ยังสมทบกับหิมะอันเป็นมารร้าย จะไปทางไหนดี ไม่มีทางที่จะรู้ได้เลย ฉันเดินดุ่มต่อไป มุ่งไปทางใต้ ถนนที่ยาวไกล อนาคตที่ยังไม่ถึง พระจันทร์ดวงเดียว ภิกษุรูปเดียว ลูกกำพร้าคนเดียว เมื่อใกล้ถึงจินอัน ภายใต้ภูเขาหมอนดี แม้จะหิวโหยแต่ก็ดีใจที่ได้หลับนอนภายใต้ใบไม้ที่ร่วงลงมาคลุมกาย ในร่มเงาของพระราชวังของจักรพรรดิองค์แรก ฉันตื่นขึ้นมาเพราะเสียงนกกระยาง เสียงนกกระยางร้องชัดเจน เคอลู โคลิโอ ที่ภูเขาดาบาชานมีความทุกข์มหันต์ มือของฉันเนื้อหลุดจนถึงกระดูก เมื่ออยู่บนหลังคารถไฟเลือดไหลนอง ผู้คนล้มตายราวแมลง รถไฟลอดอุโมงค์ถึงสามแห่ง เป็นที่คุมขังผู้ที่อดอยากหิวโหย จากยอดเขาตุ๊กตาหินอ่อน ฉันมองเห็นแม่น้ำแยงซีไหลผ่านเสฉวน ฉันยังคงย่ำเท้าต่อไป ที่ทะเลสาบตองติง ภูเขามีสีสัน ฉันได้พบกับคนเรือ จึงได้ล่องเรือของเขาไปตามลำน้ำ เมื่อมาถึงเมืองกวางโจว ตัวฉันเหลือแต่โครงกระดูกคลานลอดรั้วลวดหนามเข้าไปในฮ่องกง เสียงจุดประทัดไล่มังกรที่นั่นเป็นจริง ซุงไซยืนยัน ชีวิตของฉันแปลกมาก คุณต้องเข้าใจนะ ผมเริ่มที่จะเข้าใจครับ